ทุกคนแข่งเรือยาประเพณีวัดบางมูลนาคนี่หาแม่น้ำนานแม่น้ำบางกอนทุกคนโอ้โเออเขมีไก่สดด้ืย่สดไก่สดเอออาครับัระทานก๋วยเตี๋ยไรับเรามีกะแนนเท่ากันนะครับระหว่าง พอดเน้องอพรวากับสุดงุกแววกับกรดาษนะจะพายหนึ่งเทียวไกชนะไปเล่นกัเพืนฝากแพรากันไป นี่ฮะทุกคนริมแม่น้ำน่านวัดที่อยู่ริมแม่น้ำน่านเขาจะได้เปรียบเขามีแข่งเรือยาวทุกคนนะฮะที่นี่จะมีพระพุทธชิน,นวรทุกคนเคยได้ยินไหมพระพุทธชิน,นวรสมัยสุขโขทัยแล้วก็พุทธชินราชจำลองก็มีนะันนีงานวัดกลางวันแสกๆที่วัดบางมูลนา ซึ่งจะมีวัดถาช้างวัดเอ่อวัดอะไรกันวัดศรีวิไลอหรอ่อะวัดสุขุมารามสุขุมารามนี่เป็นวัดมีพระพุทธไาสายญาตสิสวยทุกคนไปดูเขาแข่งตะกก้อไหมไป้ไหมพาไปดูผู้ชายแข่งตะกก้อดีกว่าเวลาเตะแห็ดแข้งแห็ขาน่าจะชอบป่ะสินี่กระต่ายน้อยกระตายน้อยแดกแครอทอยู่หรือครว้าวเรบประทานแครอท หมูสะเพาก็มีหมูเบฟหมูเบฟแจกนมค่ะทุกคนนะฮะดิฮะข้าวโพดลุกลุกชิ้นเดือดนะครับ พาไปดูผู้ชายเตะตะกอ้ะกอเขาแข่งตะกอ้อกันทุกคนนี่ไงมาบางมูลนาช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาถ้ามาธันวาก็จะเป็นงานวัดเขาเรียกว่างานงานศาลเจ้าพ่อแก้วซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพของเก็บใบแหมลืองจังหวัดพิจิตรอำเภอบางมูลนจะจังหวัดเหรือีก5้อ,อนนงค์นี่ไงผูง้ชายกำลังเตะตะก,อตะกอ้อปขอบคุณไม่ท้าเลตเตอรีนะ วันนี้วันอาทิตย์่ยฮะคนเลยเยอะทุกคนโชคดีโชคดีท่งกระแนมืออให้รวยได้จักเออเย่าเพิ่มาสั่งจงรักชั้นสั่งตายดูผู้ชายเตะตะกร้อสันเนกันอตบ้มา จากนี้ไปไหนตามไปหสองตามไปโอ้เบวยงามก็เปิดเบรงานยกเบรงาน็อกเบงามไหม็อกไม่ได้นะครับไปโซลเลอร์มีนเตอร์ใช้ความไวใช้ความไว ก็รับมือนุดนนะครับของไก้สอน้าเท่าเท้าไวเราคบกันได้แต่มือไวเราไม่คบกันนะครับโูกไปอีไปตัวฟินมาก ีมันจะเหมือนกันไหมแต่ข้อเดียวกันสนามเดียวกันได้ไปดับได้ก็ไปได้เลยโอ้อันต่อได้ครเจ้นเสียจังหว่าเสียใจเพราะเราจะเสียโอกาสไปด้วยเฮอ

อยากให้สอนสอเอรื่องปีนิดเพิ่มตอนนี้วัดกันที่ลูกตื่นนะครับวัดกันที่ลูกตื่นนะครับเพราะว่าพ่อพ่อเจอแต่พ่อบอกได้ไม่ได้ชมก็ตอบไก่สอนบอกไก่เยน้องไอ้น้องแดงเพึ่บตา ไปต่อแล้วนะตีได้ก็ตีนะครับถือว่าโอ้บอลพ้าดได้ก็ควาแรงความแรงความแรงกับความไปเขาหลวกใช่ไหครับแล้วดูที่อะไรน้ารับ9อง าากาต่อสิบสอมยังไม่ห่างนะครับยังไม่ห่างเท่าไหร่โอ้ไปต่อดีอยู่เดี๋ยวดูนะครบไปต่อ